รูปแบบการดำเนินชีวิตของคนเมืองในทุกวันนี้เป็นสังคมที่มีแต่ความเร่งรีบและความวุ่นวาย หาความผ่อนคลายแทบจะไม่มี แต่ยังมีหมู่บ้านกลางหุบเขาแห่งหนึ่งที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ที่การเดินทางต้องนั่งรถเสือภูเขาที่ดัดแปลงจากรถอีแต๊กเป็นพาหนะในการเดินทาง นั่นก็คือหมู่บ้านคีรีวงกตที่ตำบลนาแค อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี เป็นหมู่บ้านที่ถูกโอบล้อมด้วยธรรมชาติและทิวทัศน์ที่สวยงาม จนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้านแบบ slow life ที่มีเสน่ห์น่าดึงดูด โดยชาวบ้านที่นี่ดำเนินชีวิตด้วยวิถีชีวิตแบบอีสานดั้งเดิม ก็คือการทำนาปลูกข้าว ทำสวนผลไม้ และก็มีอาชีพเสริมคือทำไม้กวาดจากดอกหญ้า แต่ทุกวันนี้ได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นำเอาวิถีการใช้ชีวิตของชาวบ้านมาเป็นจุดเด่นเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว ประกอบกับความสวยงามของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ภูเขาน้ำตก อากาศที่หนาวในฤดูหนาวและทะเลหมอกที่สวยงาม เมนูอาหารที่จัดไว้ให้นักท่องเที่ยวที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นปลาเผา ไก่ย่าง ส้มตำ และเมนูเด็ดที่ขึ้นชื่อก็คือแกงส้ม หยวกกล้วย และข้าวอินทรีย์ที่หุงด้วยกระบอกไม้ไผ่ จุดขายในหน้าหนาวก็คือทะเลหมอกคีรีวงกตที่เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก จนทุกวันนี้เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยว จนมีการเดินทางมาเที่ยวชมอย่างไม่ขาดสาย นั่นก็เพราะว่าการรักษาไว้ซึ่งวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมนั่นเอง